ตื่นเต้นมากเลยครับ คอนจะเริ่มแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงเองครับ
อืม
โหครั้งนี้ครั้งนี้ก็เป็นเอ่อชื่องานว่า นุนิว First Concert Dream Catcher Presented by Lowland นะครับ
อ่า
ก็เป็นคอนเสิร์ต
เต็มเลย
ครั้งแรกของผมเลย วันนี้วันแรกวันที่สิบแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีอีกวันหนึ่งครับ
เห็นว่าหนูซ้อมหนักมากจนวินาทีสุดท้าย
ใช่ครับเมื่อกี้ก่อนมาก็คือยังซ้อมอยู่ครับ
เมื่อคืนไปแล้ว
คำว่า Dream Catcher นี่มันคือการไล่ไล่จับความฝันเหรอ
อืม
ใช่ครับเราเหมือนเหมือนเรารับบทเป็นนักล่าฝันครับ
อืม
อย่างคอนเซปต์ในคอนเสิร์ตก็จะเกี่ยวกับความฝันทั้งหมดเลยครับ ทุกคนก็จะได้เห็นว่าแบบเวลาผมนอนแล้วผมฝัน ผมฝันถึงอะไรบ้าง
อ่า
แล้วฝันแล้วผมจะมาโชว์อะไรบ้างอย่างนี้ครับ มีหลายแบบมากเลย
กี่แบบคะหลายแบบมากเลยที่ต้องขยี้นิดนึง
เป็นร้อยเลยครับ
มีมี
โอ้โห
มีความฝันอะไรที่แบบเอ๊ะเนี่ย
ท่านวะเออ
เออ
ถ้า
ต้องมี
ถ้าแฟนๆไปดูแล้วจะต้องแบบอื
ต้องมี
โห
ม บาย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 
คือเยอะมากเลยครับ มี
อืม
อุ๊ยอยากอืม
อยากเล่าละ
ผมว่าอันนี้สามารถพูดได้
อ่า
ผมชอบอันนี้มากละเมอครับ
อ่
อ่
แต่ผมจะ
า
า
ละเมอทำอะไร
อ่า
เออ
ก็ไปดูข้างในครับ
เออ
แต่ทุกคนน่าจะว้าวว้าวมากกับ part นี้ครับ
มี part แบบฝันโหดๆไหมคะ
เห็น
ฝันโหดโหดเอ่มอย่าโหดมากเลยครับ <laughs> อาจจะมีแบบว่าที่ไปทาง dark dark แต่ว่าไม่ dark มากครับใช่มีบ้างครับ
อ่า
เรามาแบบครบทุก mood เลยครับ
เสื้อผ้าหน้าผมก็จัดเต็มใช่ไหม
จัดเต็มครับเสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนไปแล้วประมาณเมื่อวาน run through ไปแล้วด้วยครับ เปลี่ยนไปประมาณ สิบแปด ล้านชุดเลยครับ เพราะว่ามันเยอะมากวิ่งเข้าวิ่งออกเขาแต่งตัวไม่ทันเลยครับ
หนูหนูยังมี energy นะลูก
ยังมีอยู่ครับ
สิบสิบแปดล้านชุด
คือเปลี่ยนชุดก็เหนื่อยแล้วครับ
เออ
เห็นว่าที่เตรียมคอนเสิร์ตสองรอบ โอ้โอเคอ่าเนาะเฮ้ยเพิ่งใจเย็น
ลงลงมานะ
ทำน้อง
โอเคเห็นว่าเตรียมคอนเสิร์ตสองรอบก็คือไม่เหมือนกันด้วย เตรียมไว้ไม่เหมือนกันด้วย
มีโอ้ยมีมีที่ไม่เหมือนเยอะเลยครับ
เออ
ที่ไม่เหมือนก็ guest อย่างแรกไม่เหมือนแล้วครับ
เออเออ
แล้วก็โชว์วันแรกกับวันที่สองมีเพลงที่ไม่เหมือนกันอยู่พอสมควรเลยครับ
อ่า
เกตกี่คนนะเกตกี่คน
ยังเกณฑ์มาวันนี้หมดหมดหมดค่ายเลยไหม
guest
สิบกว่าล้านคน
หมด หมดค่ายหมดค่ายเหรอครับเออ guest ไม่มีเด็กในค่ายเลยครับ
เอา
เอ้ยเราเฉลยเหรอเราเฉลยเหรอ
เอายังไงยังไงคือในค่ายไม่มีคนชวนใครเลย
เอาไม่เอา
เอาแล้ว
นั่นไม่มีไม่รู้ครับเอา
อ่
อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้ ตอบผิดครับตอบผิดไม่ไม่รู้
า อ่า
อ่ะเมื่อกี้ข้างล่างแฟนๆมีการแต่งตัวด้วยนะคะ คุณเห็นคุณเห็นหรือยังแฟน
เออตรีมทีมมันสีชมพู
อ๋อ
คลับคุณแต่งตัวแบบไม่แพ้คุณเลย
เห็นแล้วครับ สวยมากแต่ละคนนะแบบวันนี้ทุกคนมาเข้าธีมมาก วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวสีชมพูสีม่วง
อืม เออ
ใช่ครับทุกคนแต่งมาแบบบางคนแต่งมาเป็นเจ้าหญิงเลย แล้วก็ติดเพชรติดโบที่หน้าแต่งหน้ามาสวยมากมีมงกุฎด้วย
อ่ะ
เออ
ครับ
อุ้ยคือ
โปรเจกต์หน้างานก็ยิ่งใหญ่อลังการ
เห็นแล้วครับ
ดาวล้านดวงได้เดินดูมาที่ยังนี่
ยังไม่ยังไม่มีเวลาไปเดินดูแต่ว่านั่งรถผ่านอยู่ครับ เห็นครับ
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกของเราที่แฟนคลับเขาเต็มที่กับเราขนาด
ดีใจดีใจมากเลยครับที่แบบมัน Impact ครั้งแรกของผมมาแล้วบัตรก็โซเอาไปโอ้โหถ้านับรวมกันก็เป็นหมื่นกว่าใบอ่ะมันสำหรับผมผมคิดว่า เด็กตัวเล็กๆ จะแบบบัตรโซเอาเป็นหมื่นกว่าใบได้เลยเหรอ ซึ่งก็ขอบคุณแฟนๆ แล้วก็แฟนเพลงทุกคนมากเลยครับ มีทาง live streaming ด้วยที่วันนี้เขาบางคนอาจจะไม่สะดวกมาหน้างาน แต่บอกว่าอยากจะบอกว่า live stream คือไม่แพ้หน้างานเลยครับ อาจจะแพ้นิดนึงเพราะว่าไม่ได้เห็นผมด้วยตาเนื้อครับ
เราเล่น TikTok อีกอย่างหนึ่งคือเห็นว่ากับคอนเสิร์ตเนี้ยนุนิวเต็มที่มากๆทั้งร่างกายและจิตใจด้วย
โหสุดๆเลยครับ ใช่ครับ
ร่างกายไปถึงไหนแล้วคะ ออม
ก็อ่อมไหมล่ะครับ วันนี้เราไม่อ่อมครับ
อ่า
วันนี้เราห้ามอ่อม <laughs> จริงๆ เมื่อวานกับเมื่อวานซืนก็มาซ้อมแล้วก็ run กันค่อนข้างหนักเลย run ทั้งวันเลยครับ จนรู้สึกว่าโอเคเราพร้อมแล้ว วันนี้ผมพร้อมมากครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง เล็กน้อยก็อย่าว่ากันนะครับ
Energy หลักๆได้จากใครครับ
หลักๆล่ะครับ
จบละจบละเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
ใครล่ะ
ทำไมล่ะทำไมเราจะพูดไม่ได้
นุนิวต้องชมแล้วล่ะ
ทำไมล่ะ
ขนาดนี้ละ
แฟนๆไงครับ
อ่า
แล้วจากเกสด้วย
ไม่แต่ทำไมพี่เห็นทีมงานเขาใส่เสื้อแบรนด์อะไรทำไมคอนเสิร์ตทำไมมีเสื้อแบรนด์อะไรเนี่ยเออมีผู้สนับสนุนหลักเหรอ
โอ้แบรนด์ แบรนด์นี้เขาเป็นเอ่อสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
เออ
ใช่ สปอนเซอร์ ซี อี โอ เขาก็ค่อนข้างหน้าตาดีพอสมควรเลยครับ
เออ ไปจีบได้ไหมซีโอเขาจีบได้ไหมตอนเนี้ย
เอ่อ น่าจะไม่ได้
ทำไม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 จีบไม่ได้
เออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่น่าจะได้ครับ
คือคือไม่แต่จริงๆคือแบบหมายถึงว่าพี่เห็นทุกคนใส่เออแฟนๆเองก็ใส่
ใส่
ใช่วันแบบจริงๆ C คุณ ซี อี โอ เขาทำคอลเลกชันออกมาเพื่ออะไรนะ Blooming for นุนิวเลยครับ
โอ้
อ่า
คอลเลกชันเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้เลย แล้วสีคือสีม่วงพาสเทล สีชมพูพาสเทลกางเกงวอร์มก็สีชมพูครับ
อ่า
คือน่ารักมากเลยเหมือนแบบทำมาให้ เหมือนถ้าแฟนๆที่อาจจะแต่งตัวไม่เก่ง หยิบซูเปอร์ซันมาใส่ก็คืออ้าว
อ้าว
อ้าว
ผมพูดไปแล้ว
พูดเลยพูดได้เหรอ
หยิบ
สปอนเซอร์ไงพูดได้พูดได้
เสื้อผ้า แบรนด์นี้มาใส่ <laughs> ก็คือมาคอนเสิร์ตแล้วเข้าธีมเลยครับง่ายๆเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอหลังเวทีหนูไปเก็บตังค์ไปเก็บตังค์เขาได้อ่ะหนูคิดชื่อแปลว่าเขาทำเพื่อเพื่อเราขนาดนี้เลยเหรอ
เราไปเก็บเงิน
ใช่ครับทำเป็นคอลเลกชันเพื่อคอนเสิร์ตเลย
อย่างนี้เราก็ต้องใส่ชุดเขาขึ้นสักหน่อยนะลูก
เมื่อวานใส่มาซ้อมแล้วครับ ใส่สบายมากเลย
เขา
เขามีมาบอกเราไหมว่า
แบบแบบนี้แบบนี้ remind กับตัวนิ้วนิวด้วยป่ะ
อะไรนะครับ
แบบคอลเลคชันนี้ remind กับตัวนิ้วนิวด้วยหรือเปล่า
ก็ สีสีคือตรงธีมตามคอนเซปต์เป๊ะเลยครับ ตั้งแต่แบบช่วงแรกที่ประกาศออกไปแฟนๆก็บอกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยติด glam มากเลย
อ่า
มีแต่สีแบบเหมือน เหมือนเอ่อสี palette ตาเลยครับที่แบบมันสวยๆ
อะไรนะ
ใช
เขามาบอกเราก่อนไหมว่าเขา
่
เขาจะทำ
อยากจะทำเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ย
บอกไหมเหรอครับอืม
หรือว่าเซอร์ไพรส์เลย
บอกไหมก็น่าจะไม่ได้บอกนะครับ ตอนนี้นึกไม่ออก
ไม่คุยหลายเรื่องไงคุยหลายเรื่องเนาะเออมันก็จะมีการลืมๆมา
ใช่เราคุยคุยกันหลายเรื่อง <laughs> จะมีลืมบ้างครับ
อ่าอีกอย่างหนึ่งที่วันนี้ใหม่ก็คือเรื่องสีผมใช่ไหมคะหลังจากที่คนอวยว่าเออสีนี้
ใช่ครับ วันนี้ไม่ได้มีแค่สีผมที่เปลี่ยนไปด้วยครับ
เอ้ยจริงเหรอ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีสีผมเอาเมาส์สีผมก่อนละ
อะไร
เออ
กันครับ
ว่า
ชอบ <laughs> ชอบสีนี้มากเลยครับ
ยังไง
เมื่อกี้แฟนๆ จริงๆเอ่อก่อนหน้านี้วันที่ หก ก็เพิ่งปล่อยเพลงไป
ค่ะ
ฤดูของเธอครับ แล้วก็ไลฟ์ด้วย จริงๆ วันนั้นก็กะไว้ว่าอืมจะย้อมก่อนดีไหมนะแต่รู้สึกว่าอยากให้แฟนๆ มาเจอวันนี้แบบปึ้งทีเดียวเลย แล้วเป็นสีนี้เลยครับ ก็เลยย้อมมาแล้วสีน้ำตาล แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจบจากคอนเสิร์ตอันเนี้ยจะถ่ายข้ามฟ้าเคียงเธอต่อก็จะสีประมาณนี้เลยครับ
อ่า
อาจจะมีเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยอาจจะสว่างขึ้น
สว่างนิดนึง
อ่า
กว่านี้ครับ
โอเคน่ารักอ่ะแล้วเมื่อกี้บอกเมื่อกี้บอกว่ามีมี
มีอ่ะที่จะเมาส์ว่าที่เปลี่ยนเปลี่ยน
เมาต่อ
อ๋อ ไม่รู้ว่าทุกคนแบบเห็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ฉัน
เล็บ
เก่ง
<laughs> มาเออ
แล้วนึงนะไม่เห็นแล้วมั้งตอนเนี้ย
เอ๊ะต่างหูเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยแหวนหรือเปล่าแหวนหรือเปล่า
ไม่ เล็บครับเล็บ
เอ๊ะหรือแหวนนะ
เล็บครับ
เล็บ
ทำเล็บมา
อันไหนดูเล็บหน่อยดูเล็บหน่อย
อะยังไงคะ
นี่เล็บครับ
อุ้ยเข้าตีมสุด
ทำเข้าคอนเสิร์ตเลย แล้วเมื่อกี้ก่อนเริ่มคอนเสิร์ตก็คือถ่ายรูป benefit กับแฟนๆแล้วแฟนๆคืออวดเล็บไม่หยุดเลยครับ
ค่ะ
เออ
ทุกคนคือทำเล็บมาสวยมากติดเพชรแบบติดอะไรทำมาเยอะมากเลยครับ ชอบมากเลยสวย
นี่เราเลือกแบบเองเลยไหมลูก
เลือกเองครับ
ขอให้
นี่มันเข้าธีมนะ
เออใช้เข้าทีมนะมีอีกอย่างหนึ่งคือช่วงก่อนคอนเสิร์ต
อ๋อยังไงอะ
อะไรนะครับ
อะอยากค่ะบอกว่า
ทำมาสู้แฟนๆอืม สู้สู้ไม่ได้หรอกครับสู้ได้ครับ
ต้องสู้ได้สิต้องสู้ได้
อย่าอย่ามาบอกว่าสู้ไม่ได้นะเออ
เป็น แฟนๆอ่ะสู้ผมไม่ได้หรอก
เออ
อันนี้มันหลอกใช่ไหมมามาลุคนี้คือมาหลอกก่อนมา
เออ
อยาก
หลอกว่าเรามาเบาๆแต่จริงๆเราไม่เบา
อ๋อมีเท่านี้แหละครับ <laughs> ไม่มีเลย
แล้วเราเฉลยเลยเหรอว่าคือเราเราบอกเลยเหรอว่าเราทำ
เออ
บอกเลยครับ เดี๋ยวเขาคาดหวังแล้วเขาไม่เห็นแล้วเขาจะงง
อ่ะอีกอย่างหนึ่งคือช่วงก่อนคอนเสิร์ตมีพี่ๆนักแสดงหลายคนเอออย่างพี่มะตูมพี่อะไรเงี้ยบอกว่าหนูแบบชวนเออชวนแบบพี่ๆหลายๆคนอะไรเงี้ย
อืม ใช่ครับผม
ชวนด้วยตัวเองด้วย
ใช่ครับผมทักแบบ ดี เอ็ม ไปหาพี่ๆในวงการเยอะมากเลยครับ แบบไปชวน ถ้าสะดวกก็อยากให้มาดูนะ
อืมอืม
ใช่ครับพี่ๆก็ตอบรับมาหลายท่านมากเลย หลายคนมากเลยครับมาบางคนก็สะดวกมาวันนี้ บางคนก็มาพรุ่งนี้ครับ แต่บางคนก็ติดงานเขาก็บอกว่าเดี๋ยวส่งดอกไม้มาให้เป็นกำลังใจนะ
อืม
คอยเชียร์อยู่นะ
ทำไมถึงอยากที่อยากให้พี่พี่ๆแบบมาดูคอนเสิร์ตเรา
แค่อืมรู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ยิ่งใหญ่ของผมด้วยครับ แล้วก็ production คอนเสิร์ตแทบจะใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ผมเคยขึ้นคอนเสิร์ตมาแล้ว เพราะว่ามันเวอร์มากๆ ก็อยากจะให้พี่ๆมา มาดูแล้วก็มาแบบ enjoy ไปกับผมครับ ใช
มี่พี่หลายคนบอกว่าเหมือนเขาเห็นเรามาตั้งแต่แรกๆเออเขาอยากที่มาดูเพราะแบบว่าวันนี้เหมือนแบบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งเรารู้สึกแบบนี้
อืมก็ถ้าผ่านพรุ่งนี้ไปได้คิดว่าถ้าผ่านไปได้อย่างราบรื่น แบบราบรื่นครับก็จะรู้สึกภูมิใจตัวเองมากเลยครับเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยมันก็ค่อนข้างหนักหนักหนักพอสมควรเลยครับเพราะว่าเพลงเยอะมากๆด้วย
อืม
เออ
แล้วก็เต้นเต้นก็ dance เลยครับอ่า
ทุ่มงบไป production เยอะไหมนิว
โอ้เยอะมากครับ
อืม
production คือแบบถ้าทุกคนเข้าไปดูทุกคน ต้องว้าวคือทุกโชว์เหมือนโชว์ปิดคอนเสิร์ต
เออ เลย
สามารถปิดได้เลยครับ
ชูโม่ชูชูปิดได้เลยทุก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 ซีน
เกือบเกือบทุกโชว์แล้วกันครับมันแบบมันบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยครับ
เออเออ อืมอย่าง line up เพลงอะเลือกยังไงนุนิวสองวันมันไม่ไม่ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ ก็จริงๆแล้วเอ่อ list เพลงที่ list มาครับ คือในคอนเสิร์ตนี้จะมีหลาย part ก็แต่ละ part จะก็จะเป็นความฝันในแต่ละแบบแล้วเราก็เลือกเพลงที่ผมมาเลือกจากเอ่อส่วนใหญ่เพลงส่วนใหญ่เป็นผมจะเป็นคนเลือกซะมากกว่าครับ แล้วก็บางเพลงอาจจะตันบางเพลงอาจจะตันจริงๆก็ให้พี่ๆเขาช่วยเสนอว่า part เนี้ย ควรจะเป็นเพลงอะไรนะแต่ส่วนใหญ่คือเป็นเพลงที่ผมชอบทั้งนั้นเลย
อืมเห็นว่ามีส่วนร่วมทุกอย่างทุกขั้นตอน
ทุกเออทุกอย่างทุกสัตว์ทุกส่วนของงาน
ใช่ครับ ตั้งแต่เอ่อตอนแรกเลยก็ไปเข้าประชุมด้วยอย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาผมอาจจะไม่ได้เข้าประชุมเกี่ยวกับคอนเสิร์ตสักเท่าไหร่ครับไม่แทบจะไม่เลยด้วยซ้ำครับเพราะว่าเราก็ก่อนหน้านี้คือแค่ร้องเต้นแล้วก็ทำส่วนของตัวเองให้ดีแต่ว่าครั้งนี้คือได้ลองเข้าไปประชุมด้วยได้ลองไปเสนอความคิดเห็นด้วยครับ
อ่า อืมอีกหนึ่งที่ที่หนูเลือกเองก็คือเกรซที่แขกรับเชิญคือจัดมาแน่นแล้วคุณก็เลือกเองทั้งหมด
ใช่ครับ guest แต่ละท่าน
เลือกเพราะอะไรคะแต่ละท่าน
guest แต่ละท่านคือเลือกเพราะว่า
เขาเก็บตังค์แล้วลูกรู้ยังว่าถ้าหนูเฉลยอะ อ่ะเจ๊เออเจ๊
งั้น
ทำพี่ว่าใกล้ๆกันแล้ว
เออเราไม่เฉลยแต่ว่าเราพูดอ้อมๆแล้วกันครับก็
อ่ะ อ่ะ
guest แต่ละท่านคือเลือกมาเพราะว่าอยากร่วมงานด้วยอยากร้องเพลงด้วย
อืม มีมีคนที่เอ๊ะเคยร่วมมาแล้วหรือคน
มีครับ
อ่า
ใช่มีเลยคิดว่าทุกคนคือรู้จักอยู่แล้วส่วนใหญ่คือทุก guest ทุกท่าน ผมเคยร่วมงานด้วย เกือบ
เกือบหมดเลย
ร่วมงานด้วย
เกือบทุกคน
ทุกคนแล้วครับทุกคนเลย
อ่า
อ๋อ
ครับเพราะถ้าไม่เคยร่วมงานด้วยน่าจะไม่กล้าชวนครับ
อ่า
<laughs> ใช่แต่
แต่แต่พอ
แต่พอเขาเราชวนเขาโอเคเลยทุกคนเลยไหม
เออแต่
โอเคครับใช่พี่ๆทุกคนแต่ว่าบางคนก็อาจจะแบบเอ่อดูคิวก่อนเพราะว่าพี่ๆเขาก็น่าจะงานยุ่งเหมือนกันแต่สุดท้ายก็มาได้ครับใช่บางคนก็ต้องวิ่งมาด้วย
อืม
อืม
แต่คือทำไมเราถึงเลือกคนที่เราเคยร่วมงานด้วยอะ
ประทับใจครับประทับใจแล้วก็อยากจะร่วมงานด้วยอีกแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะ
อืม
สร้างความทรงจำดีๆระหว่างเรากับ guest ท่านทุกท่านที่เราแบบเชิญมาเลยครับแล้วก็รู้สึกว่า แต่ละท่านที่เลือกมาคือตรงตามคอนเซปต์เลยตามแต่ละ part ในคอนเสิร์ตเลยครับเพราะว่ามีหลาย part มากมีหลายหลากหลายรูปแบบอารมณ์มากเลย
เมื่อกี้ที่หนูเฉลย part หนึ่งคือละเมออะแล้วเกตเกต part ละเมอจะเป็นยังไงอ่ะ
เกสก็น่าจะยังไม่ตื่นครับ เกสคือน่าจะแบบหลับตาแล้วก็เดินลุกออกมาละเมอออกมาคอนเลยครับ
เออ
ยังไม่ตื่น
อ่ะให้อ่ะอ่ะ
เราจะได้ฟังเพลงซิงเกิลล่าสุดจากคอนเสิร์ตนี้อย่างแน่นอน
ใช่ครับ วันนี้บอกเลยครับว่าได้ฟังน้องฤดูของเธอแน่นอน และไม่ได้ฟังแค่วันนี้วันเดียวด้วยครับ ได้ฟังพรุ่งนี้ด้วย
พรุ่งนี้ด้วย
ลองทั้งสองวันเลยครับ ลองที่นี่ให้ทุกคนฟังแบบสดๆเป็นที่แรกเลยนะครับ
เออ อ่ะอ่ะให้ฝากถึงเพราะว่าเดี๋ยว
นะโอ้นางเอก เอ็ม วี มาด้วยมาอื
เออ
ม
กระพริบตาแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ
เขาบอกเก็บตังค์นี่นุนิวจะไม่บอกอะไร
ดูไม่ตอบอะไรเลย
เขาบอกเก็บตังค์นี่นุนิวจะไม่ตอบอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะให้ฝากเพราะว่าคอนเสิร์ตมีสองวันนะคะ
ครับ
อ่ะวันนี้
บัตรสตรีมมิ่งยังขายได้
อืม
ก็ฝากคอนเสิร์ตนุนิวอ่า Dreamcatcher ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ยังมีบัตรแบบสตรีมมิ่งด้วยนะสำหรับใครที่แต่จริงๆอ๋อเอาสตรีมมิ่งแล้วกันครับ
อืม
อ่า
ใครที่ไม่สะดวกมาดูซื้อ live streaming ดูแล้วดูผ่าน หน้าจอโทรศัพท์หรือว่า iPad คอมได้หมดเลยครับ ผ่านที่บ้านของคุณเลย ไม่ต้องเดินทางมาถึงนี่ก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่
อ่า
ของคอนเสิร์ตนุนิวในครั้งนี้ครับ แล้วก็จะได้เห็นผมทำสิ่งต่างๆที่ ทุกคนอาจจะเคยเห็นมาบ้าง แต่มีหลายอย่างที่ผมไม่เคยทำแน่นอนครับ
อ่าแล้วพรุ่งพรุ่งนี้ก็สามารถ
พรุ่งนี้
วันอาทิตย์สามารถมีบัตรพอพอมีบัตรเหลือไหมคะ
ซื้อบัตรได้อยู่ไหม
อ๋อ ยังสามารถมาได้อยู่ครับ
อ่าวันอาทิตย์
ใช่ครับ บัตรสำหรับพรุ่งนี้ยังมีอยู่ครับ ยังมีอยู่นิดนิดหน่อย
คือถ้าหมายถึงว่าถ้าใครเห็นแฮชแท็กวันนี้แล้วคือเห็นอ่าแล้วอยากจะมาดู
อยากมาดูพรุ่งนี้ซื้อได้วันนี้เลยครับ วันนี้ซื้อแล้วพรุ่งนี้มาได้เลยครับ ใช่ ไม่ต้องเอ่อสำหรับใครที่แบบแต่งตัวไม่เก่ง ไม่ต้องแต่งตัวตามธีมก็ได้ครับใช่เราไม่ซีเรียสครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าถ้าแต่งมาก็จะดีมากเลยครับ
อ่าแต่พี่เห็นคนหนึ่งที่แต่งตัวตามธีมที่อยากเชิญมาร่วมด้วย
มามา
ไปไปไปชวนแต่งตัวตามธีมมาก
โอ้ เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นครับ
แต่งตัวตีมตามธีมมากค่ะ
นี่ เชิญคุณแม่เลย
มาแต่งตัวมาเวอร์มาก
นี่
แพ้เจ้าของคอนเสิร์ตแพ้ไปแล้วนะคะ
อันนี้แพ้ครับ
เห็นไหม
แพ้เลยอ่ะ ชุดในคอนผมสู้ไม่ได้เลยนะเนี่ย
โอ๊ย โอ้นิว
อ้าวพ่อก็ม
มาพร้อมกันด้วยเอาเอาดิเอาดิเอา
ี เอาสิ
โอ้โห
เอาละเอาละ
โอ้โห
เออขอเชิญสักหน่อยเอาสักหน่อย
เฮ้ย
คือ
สักครู่นะคะ
คือปากับมาชุดเวอร์มากเลยอ่ะ
เออเธอแพ้แล้วค่ะ
เธอแพ้ละ
ก่อน
คุณพ่อและคุณแม่จัดเต็มเลย
ก่อนจะมาซ้อมปามาก็ อะไรนะครับ
เดี๋ยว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 เขาแต่ง
เอาชวนเอาชวน
ให้ชวน
ตัวก่อนเขาแต่งตัวก่อนเขาแต่ง
ชวนชวนขึ้นเวทีเลยไหม
ให้ชวนมาจริงเหรอครับ
เออ
เออ
ให้
ชวนขึ้นเวทีเลยไหม
อาชวนมาเวทีน่าจะไม่ครับ ปามาน่าจะไม่อยากขึ้นครับ
มามา พ่อกับแม่ร้องเพลงได้ไหมแต่แบบโชว์ได้ไหม
เออ
ป้าร้องได้ครับป้าร้องเพลงเพราะนะ
เออ
อ่า
ส่วนม้าก็ม้าม้าก็ร้องร้องร้องได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า เรียกว่าชอบร้องขนาดนั้นไหมก็น่าจะไม่ครับ แต่ร้องได้
อ่า
อ่าเชิญเลยค่ะมามา
อ่าเป็นไงล่ะ
ก็คือ
มากับมามาเลยค่ะนี่ค่ะ
เข้ามาในนี้เลยเหรอ
คนแต่งตัวตามธีมค่ะดูค่ะเอ
เข้ามาในนี้เลย นี่
เข้ามา
อเป็นไง
นี่
สวัสดีค่ะ
เออ
เอาล่ะ
อันนี้คือเวอร์กว่าเจ้าของคอนเสิร์ตอีกครับ
นี่คุณดู
มามาทำการบ้านนะ
เออเป็นไงล่ะเออตาตีปะล่ะ
เวอร์ไหม
เวอร์
อันเนี้ยธรรมดามากเลย
โอ้ย
เอ อ
อย่าบอกว่าคุณแม่มีชุดมาเปลี่ยนอีกเหรอ
แม่บอกว่าธรรมดามากดูดิวเธอ
ไม่เคยเห็น
เนี่ยวันนี้คุณแม่จัดมาเพื่อนหนูนะ
มาแต่งเต็มขนาดนี้มาก่อน
เพื่อนหนู
เออ
อืม
แม่มาครบนะ
อันนี้เป็นความฝันค่ะเพราะว่าอยู่บ้านไม่ค่อยได้ใส่
ปกติทำงานทุกวันครับ
อ่าฮะ
ไม่ไม่ค่อยได้มางานแบบเวอร์ๆแบบนี้ <laughs> จะไม่ได้แต่งแบบนี้
เออนี่คุณพ่อก็แต่งมาด้วยเหมือนกันคุณพ่อ
เออ เป็นยังไงบ้างคะภูมิใจไหม
ปกติไม่เคยแต่งพวกนี้เลย ต้องแต่งมาเป็นเพื่อน
<laughs> แต่เมื่อกี้นุนิวบอกว่าพ่อร้องเพลงเพราะมาก สักเพลงไหมคะ
อ๋อ เอาเอาไม่ไม่
ไม่เป็นไร เป็นไงบ้างคะคุณ
ไม่
อ่า
พ่อ
ได้ไม่ได้เตรียม
อ่าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ลูกชายได้แบบโอ้ยขึ้น
ความสำเร็จ
ก็
คอนเสิร์ตใหญ่อีกแหละ
ก็รู้สึกภูมิใจครับ ภูมิใจมากๆไม่คิดว่า จะได้มาดูลูกตัวเองขึ้นคอน ของตัวเอง
มามาครับ
มาแล้วจ้ะ
ภูมิใจที่สุดค่ะ
นี่เพิ่งผ่านวันเกิดเขาอวยพร
ผ่าน
วันเกิดเขาไว้ยังไงคะไว้ว่ายังไงคะ
ป๊าป๊าเลย
มาไปเลย
เอามาก่อนเลย
เกรงเลย
อวยไปแล้วแต่จำ จำข้อความไม่ค่อยได้
จำไม่ได้เดี๋ยวอาจต้องอ่านสคริปต์
ก็เหมือนประมาณว่า เออเหมือนให้เป็น ยังไงให้มีความสุข อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบว่าที่ที่เคยเขียนไปนะ ให้แบบคนในวงการ รัก อะไรประมาณนี้แล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ อยากจะทำ ประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เสียนะขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยว insert ก่อน insert
จะอินเสิร์ตนิดนึงนะ ค่ะ